ชื่อเบลนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ BBA จุฬาปี สอง ค่ะ ตั้งแต่เข้า BBA มาก็รู้สึกว่าแบบเหมาะกับเรา เพราะว่าตั้งแต่แบบมัธยมแล้วก็คือชอบเรียนแบบวิชาที่ชอบที่สุดก็คือเลขมาตลอด แล้วก็แบบสนใจในด้าน business ด้วย เพราะฉะนั้นพอเข้ามาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันคลิกกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วพอปี สอง ได้เริ่ม major ตอนนี้ก็เรียนเป็น accounting ค่ะ ซึ่งรู้สึกแบบเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบทำแล้วแบบชอบแล้วก็ถนัดค่ะ จุดอ่อนก็คือรู้สึกว่าด้าน reading เนี่ยตอนทำแบบ reading passage ก็คือแบบอ่านช้า แล้วก็แบบจับใจความได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบค่อนข้างเป็นจุดอ่อนก็คือเรื่อง vocab ค่ะ เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รู้ vocab เยอะขนาดนั้นในก่อนหน้านี้ แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบคำศัพท์ที่แบบต้องใช้เยอะขนาดนั้น พอได้มาเรียนครูฮ้วงก็แบบได้ improve ในตรงนี้ค่ะ อย่างแรกเลยที่แบบได้แน่ๆก็คือเรื่องของการอ่าน passage มันเหมือนมีเทคนิคที่ว่าเราควรแบบอ่านตรงไหนก่อนแบบเริ่มอ่านจากตรงไหนจับใจความยังไง แบบจะสรุปยังไงแบบเหมือนอ่าน paragraph หนึ่งแล้วก็สรุปออกมาว่าแบบ main idea ของ paragraph นี้คืออะไร มันทำให้แบบการทำแบบอ่าน passage ของ SAT reading ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้น มันมีทั้งหมด สี่ passage ใช่ไหมปกติเราทำได้แค่แบบ หนึ่ง หรือ สอง แต่พอมาเรียน SAT ครูฮ้วงอ่ะบางครั้งเราทำทันทั้งแบบ สี่ passage เลยด้วยซ้ำ ก็ได้เรียน SAT กับทางที่ครูฮ้วงแคมปัสค่ะ ก็คือเรียนที่ครูฮ้วงอยู่ประมาณ แปด เดือนได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ รู้สึกว่าแบบนำมาช่วยได้เยอะ เพราะแบบเรียนใน BBA เนี่ยแบบเรียนทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแบบรู้สึกว่าแบบทักษะการอ่านอะสำคัญมาก เพราะแบบในหลายวิชาอะไรเงี้ยมันก็มีแบบเราที่เราจำเป็นต้องแบบอ่านแบบ passage ยาวๆ อ่านแบบ textbook ยาวๆ ซึ่งรู้สึกว่าแบบตรงเนี้ยมันช่วยได้มากๆ แล้วก็ vocab หลายๆอันที่เราได้เรียนจากสมัยเรียน SAT เนี่ยมันก็ยังสามารถนำมาใช้ได้กับการเรียนตอนนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบครูฮ้วงเป็นที่ที่แบบทำให้เราแบบ push ตัวเองได้แบบดีมากๆ เหมือนมันทำให้เราเป็นคนมีวินัยในการทำ SAT มากขึ้น เป็นมีแบบเราแบบจากเด็กเมื่อก่อนที่แบบเราขี้เกียจมากๆ แบบเราแบบเราแทบแบบกลับบ้านไปเราแบบไม่ทำ passage เลย แต่แบบพอมาเรียนครูฮ้วงมันก็ push ให้เราแบบเออเรากลับบ้านไปเราทำการบ้านนะ เราแบบต้องทำเท่านี้เท่านี้ต่อหนึ่งวัน แล้วทำ math เท่านี้ต้องทำแบบอังกฤษเท่านี้เพื่อแบบไป achieve goal ที่เราตั้งไว้ได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณครูฮ้วงเพราะรู้สึกว่าครูฮ้วงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากๆที่แบบทำให้เบลแบบเออแบบติดมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ความรู้ที่ได้จากครูฮ้วงมันก็แบบไม่ได้จบไปจากแค่ SAT แต่ตอนนี้ก็ยังนำมาใช้ได้อยู่ ก็ขอบคุณครูฮ้วงค่ะ
ถ้าเรื่อง SAT ถามครูฮ้วง